เดี๋ยวดูหนังก่อนนะ เป็นคนแรกกลับมาก็หอบเงินมาเหมือนกัน ภรรยาเห็นเขาก็ร้องห่มร้องไห้ พี่จ๋าพี่จ๋าพี่ทำไมไม่มาตามกำหนดเวลาพี่ทิ้งน้องพี่โอ้ต่อว่าต่อขาน ไม่มีดีอ่ะ ทุกคำพูดหยาบคายทุกคำ ได้ภรรยามองเหมือนกับว่า พี่คงไปมีเมียใหม่พี่คงนอกใจหนูพี่ไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นู่นว่าทุกอย่าง เพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อจะขับไล่ให้สามีแยกทางจากเธอเสีย แล้วก็เอาเงินก้อนนั้นเอามา เป็นของตน จะทำสำเร็จไหม สำเร็จ สมความปรารถนาของเธอ ส่วนสามีก็ ช่างเถอะ ถ้าเธอมีความสุขกับสิ่งนี้เธอก็เอาไปเถอะ แต่สำหรับเราแล้วสิ่งเหล่านี้เราหาเมื่อไหร่ก็ได้ มันไม่ใช่ความสุขของเรา ฝ่ายสามีก็ พิจารณาถึงความเป็นอยู่แล้วว่าถ้าเราจะอยู่ทำมาหากินจะทำไปเพื่ออะไร หนึ่งลูกของเราก็ไม่มี สองตอนนี้ภรรยาของเราก็ไม่มี ไม่มีประโยชน์ในการที่จะมาหมกมุ่นเรื่องการงาน เราไปบวชดีกว่า สามีก็ตัดสินใจไปบวช เดินเข้าป่า บวชไป ส่วนภรรยาที่นี่ ก็มีแต่ความใคร่กับเรื่อง สูญเสียทรัพย์ความเพลิดเพลินกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่หนักเข้าหนักเข้าก็ถูกทอดทิ้ง ถูกสามีคนสุดคนที่เป็นนักเลงเนี่ยตบตีด่าว่าด้วยคำหยาบคาย ตามอย่างนั้น กรรมกาเม ตามกาม พอเธอตายแต่ชาตินั้นปั๊บเธอก็ ตกนรก ตกนรก ตกไปหลายขุม แล้วก็มาขุมนิยมโลกีนรกก็มาเจอ ต้นที่ต้องขึ้นตายไปเนี่ยต้นงิ้ว สามจังหวะ โป๊ะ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  เวลาขึ้น อันนี้ก็แทง แทงแทงร่างกายเขาแทงปั๊บ ก็ร้องสะดุดตัวคาอยู่กับไอ้ที่แหลมคาตัวเนี่ย กาปากเหล็กเขาปีนมาตัวเบลอเนี่ย จิกแขน จิกขากระชากสะดุดตัวนี้ จิกหัว บางทีก็โดนหัวบางทีก็โดนแขนโดนขาบางทีก็โดนกลางตัว ถ้าโดนส่วนอื่นที่ไม่ใช่หัวก็ตกลงมา ข้างล่างก็หมาก็ลุมกันกระตำ แล้วก็มีสภาพเหมือนเดิม แล้วก็ถูกบังคับให้ขึ้นไป โดยนายนิบาลก็จะออกคอยทิ่มแทงให้เธอขึ้นไป เธอก็ต้องขึ้น ถ้าอยู่ข้างล่างก็โดนแทง ขึ้นยังดีกว่า พอปีนขึ้นไปปุ๊บมันก็เด้งออกจากต้นไม้ จากเล็กๆเนี่ยนะ ตอนขึ้นมันไม่ได้มีหนามใหญ่มันพอทนไหวถ้าจะเปรียบกับขอบของนายนิบาลนะมันใหญ่กว่าเนี่ยนะก็ยอมปีนขึ้นดีกว่า พอปีนขึ้นไปปั๊บยังไม่เท่าไหร่ก็ไอ้แหลมเล็กๆมันก็พุ่งออกมา เปียก ถ้าโดนหน้าก็โดนหน้าและถ้าโดนตรงไหนก็แล้วแต่จะโดน ร้อง ร้องเสียงร้องก็ทำให้อีกนกอีกาก็มาปากเหล็กก็มา ติดข้าวไปบ้างอะไรบ้าง ก็เป็นอยู่อย่างนี้ นาน กว่าจะหมด ในขุมนั้นนะแล้วก็ไปอีกหลายหลายขุมหลายขุม ส่วนสามีของเธอก็ยังได้ใจเกิดอยู่ในโลกมนุษย์ ส่วนภรรยาผู้นี้ก็ตกนรกไป เวลาผ่านไปนานแสนนานมากภรรยาของเธอก็อุบัติมาเป็นมนุษย์มา ชีวิตเกิดเป็นอะไร เป็นผู้ชาย เออเป็นผู้ชาย เกิดมาเป็นผู้ชายแล้วก็ มีภรรยาแบบที่เขาเป็นเลย ถูกทรมานจิตใจถูกทุกอย่างที่เหมือนคนเหมือนกับที่ฆ่า ที่ภรรยาจะเอาอะไรก็ต้องทำ ใช้ไปทำอะไรก็ต้องเอา ทุกอย่างทั้งหมด เหมือนใช้กรรมที่เอาของของสามีมาที่เขาไปทำงานมันเหนื่อยยากลำบากแล้วเธอก็มาใช้ของคนคนเดียว ด้วยความหลอกลวงสามี นั่นก็เหมือนกันพอมีภรรยาปุ๊บภรรยาเป็นนายเลยใช้ทุกอย่าง ไม่มีเงินไปทำงาน ไปนั่นไปนี่ไปนู่นเอาเงินมา ไปทำงาน อยู่อย่างนั้น ถึงจะเป็นผู้ชายก็ฝืนชะตากรรมไม่ได้ชดใช้กรรมนี้อยู่หลายร้อยชาติ เป็นอย่างนี้นะ หลายร้อยชาติ พอกรรมจะเริ่มคลายตัวคงจะ คือในช่วงระหว่างที่เขาถูกทรมานทรมานมันคงไม่มีเวลาไปคิดทำความชั่วอื่นเท่าไหร่ โดนแต่จิตใช้จิตทำจิตอย่างนั้นอยู่อย่างเดียว จนมาชาติอีกชาติหนึ่งของเขา เขาก็ มาเป็นผู้หญิง แรกๆก็ปฏิบัติตัวดีกับสามี ไม่มาเพลิดเพลินเพราะว่า อารมณ์ใจมันยังขังอยู่แต่ในความเป็นภรรยาเขาคือเป็นเหมือนทาสเหมือนกันนะ ต้องทำงานทุกอย่างในบ้านของสามี ที่แม่ผัวเนี่ยใช้ให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่น เห็นไหมกรรมอย่างนี้นะ ไม่เลิกไม่ลาถึงจะมาเป็นอะไรต่อไปแต่ว่าเอาทรัพย์ของผู้อื่นที่เขาถึงจะเป็นทรัพย์ที่เขาให้โดยในฐานะสามีภรรยาแต่ว่า ได้มาด้วยการหลอกลวง ให้คนอื่นก็ไปทำงานหนักแล้วตัวเองก็มาใช้ อย่างเพลิดเพลินในความหลง เป็นอยู่อย่างนี้ก็อีกนานหลายชาติเป็นผู้หญิงนะ จนมาเกิดอีกชาติหนึ่งก็มาเป็นผู้หญิงอีกนั่นแหละแต่ว่าอยู่ในฐานะตระกูลดี ได้สามีเป็นเศรษฐี เศรษฐี ส่วนสามีคนแรกนั้นไม่ได้กลับมาเป็นสามีอีกเลย เวียนว่ายตายเกิดต่อการเป็นนักพจน์นักบวชนักพจน์นักบวชของเขาก็ไปตามของเขาแล้วส่วนนี้ก็ไปเล่นเฉพาะแล้ว ยังอยู่อย่างนั้น ไปไปมามา เขาก็ต้อง ถูกสามีนอกใจ เอาภรรยาเข้ามาในบ้าน คนแล้วคนเล่า แล้วก็ใช้เขานั่นเนี่ย ทำมาหากินหาเงินให้กับภรรยาของเขาคนที่สองคนที่สาม กรรมไม่ได้จะจบจะสิ้นง่ายๆหรอกนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ความดีไม่พอที่จะหนีกรรมไปพ้น ศีลห้าก็ยังไม่ครบ กรรมก็บีบบังคับให้ทำแต่ความชั่วง่ายมันยังไม่มีโอกาสที่จะหลุดพ้นไปได้ นี่ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับ บุพกรรม ของคนกันในอดีตถ้าปัจจุบันเราจะเป็นยังไงก็ตอนนี้ก็ลองคิดว่าเราต้องทำกรรมอย่างนี้มาก่อน มันแค่เศษของกรรม เศษกรรมนั่นนี่นะ เศษเศษนิดเดียวนั่นแหละ ไม่ได้เยอะไม่ได้แยะ แต่เยอะไม่เป็นอย่างเนี้ย นิดเดียวน้อยมากเลยเศษเศษเชื่อทุลีแล้ว ในชีวิตที่จะต้องดำเนินต่อไปในปัจจุบันแล้วก็คิดว่าอดีตมันไม่ได้อะไรกับเราแล้วนะเอาแต่ว่าเอาตัวให้รอดในชาตินี้ดีกว่า ไม่มีใครได้ทำกรรมมาแล้วนะแม้แต่พระพุทธเจ้าเอง ก็ยังเคยมีกรรมเรื่องนี้ คือไปเอาภรรยาของคนอื่นเข้ามาเป็นเมีย และพระองค์ก็ตายและตกนรก ขึ้นต้นงิ้วเหมือนกัน เกิดมาชาติใหม่ท่านก็เป็นผู้หญิง เป็นเหมือนกัน มันจะหนีได้พ้นกันละ กฎของกรรมก็ตามราวีไปเรื่อยไปจนกว่าเราจะ ทำใจของเราให้มันอยู่เหนือ คือความดีนะลูกนะมันอยู่เหนือการครองเพศพรหมจรรย์จะทำให้กรรมเหล่านี้มันตามไม่ติดตามทันเราไม่ได้ เพราะเราพอทรงพรหมจรรย์ปุ๊บเรื่องราวกรรมประเภทนี้ก็แตะต้องมาไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีเหตุ เราอยู่คนเดียวถูกไหมล่ะมันไม่มีเหตุกวนใจเราไม่มีเหตุสร้างโทษให้กับเราไม่มีเหตุที่ทำให้เราต้องตามคิด ในเรื่องที่เกิดขึ้นมันก็ดับไป นี่นะ นั้นทุกคนมันเรื่องแบบนี้ฉันว่ามันมีกันทุกคนนะ อย่าประมาทนะ แก่แล้วก็อย่าประมาทนะ แล้วก็อย่าประมาทนะ ขนาดเจ็บนะ คือกรรมหนักทุกอย่างเนี่ยถ้าเข้าเขตพรหมจรรย์แล้วจะลดเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม้กระทั่ง กรรมที่จะทำให้เราต้องตาย ทุกอย่างจะ คือกรรมมันจะบีบคั้นใจเรา แล้วเรื่องมันเกิดที่เรื่องเกิดเพื่อบีบคั้นใจเราถูกไหม แต่ถ้าเราเลิกรักษาพรหมจรรย์ปั๊บ กรรมไม่บีบคั้นใจเราก็เท่ากับเรื่องมันไม่มาเกิด ตรงไปตรงมา ไม่ว่าเรื่องอะไรนะถ้าเข้าเขตพรหมจรรย์แล้วก็ยาก อารมณ์ใจนะว่าอารมณ์ใจรักษาพรหมจรรย์ยาก กรรมเกิดกับเรายาก ยังจะให้เจ็บป่วยให้มันสบายกรรมทางกายบ้าง สูญเสียเรื่องสูญเสียนี่บ้างแต่ก็ไม่ไม่สะเทือนใจเท่าไหร่หรอก มันไม่เหมือนกรรมทางใจที่ถูกบีบคั้นในเรื่องแบบนี้ อืม อ่าจะห้าโมงแล้ว อ่า ก่อนกลับ ก่อนที่จะกลับกันนะ เออ